ยูฉีดน้ำใส่เขาเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ยเอาซ่อนเนาะ
เออ
จมูกน้อย
ปาดทั่ว เอ้ยคือหมานเหรอเล็กน้อยสองคนนี่ เอ้ย นี่เอื้อยผู้งามมา หดน้ำให้ท่าแป้งให้ตัวนี้
มา
เออเอา
เปียกหน่อยเปียกหน่อย
เปียกหน่อยเปียกหน่อยเร็ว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  เออ
บ๊ายบายบ๊ายบายยังบ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ
ครับสวัสดีครับ ก็ ตอนนี้นะครับบรรยากาศ กำลังคุกรุ่นไปด้วยน้ำเลยนะครับ ตอนนี้คือแต่ละคนนี่คือเปียกหมดแล้วนะครับ <laughs> ไม่มีใครไม่เปียกนะครับ ตอนนี้ คือ เมื่อกี้ก็อย่างที่เห็นนะครับ มีแต่คนที่แบบเราคุ้นหน้าคุ้นตานะครับ เล่นน้ำด้วยกันก็เป็น ถือว่าเราเป็นคนอำเภอเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นเหมือนพี่เหมือนน้องนะครับ เป็นคนบ้านเดียวกันนะครับ เล่นอะไรก็รู้สึกว่า มัน happy นะครับ มันก็สะดวกใจดีครับผมยังไงก็ มาเล่นน้ำด้วยกันนะครับ ที่นี่นี่ยังว่างอยู่นะครับ ตอนนี้มีแค่เด็ก2คนครับ กับผู้ใหญ่คนหนึ่ง <laughs> นะตอนนี้ยังว่างอยู่นะครับเดี๋ยวมาเล่นด้วยกันครับผมทุกคนเชิญเลยนะครับ
<laughs> นี่ใช้สายยางฉีดไปเลยนี่
โอ้ย
เฮ้ยมันโดนกล้อง
โยนยิงเวียนอ่ะ
ทันไหมทันไหม เอาเลยเอาเลย
พี่น้องต้องโดนทั้งไง
เออดีแล้ว เล่นนิดๆหน่อยๆ เอาตาพี่ลูกตา เครื่องดื่มปอบแน่ คือ โดนสาวป่าแป้งเรียบร้อยแล้วครับวันนี้ ครับผม
วันสงกรานต์เขาใช้แป้งด้วย
โคตรหมวนนะ <laughs> เหมือนจอยเวอร์
สภาพผมเป็นไงบ้างครับ คือ เปียกมอดยอดครับแบบนี้
ล้างหน้าไหม
เรียกเปียกมอดยอดครับ
ก็มาทีเดียวสลายคันเลย
เดี๋ยวก่อน ด่านตัวครับด่านตัว ครับต้มมาแล้ว
มวนบอมวนบอ โอ๊ย
เอ้าจะเล่นน้ำอ่ะ มันก็ต้องมีโดนน้ำบ้างดิ ตบมือให้เด็กน้อยด้วยเนี่ย นะครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศ การเล่นสงกรานต์หน้าบ้านนะครับ ก็คึกคืนนะครับ ตอนนี้ คือรถติดมากครับ ถนนสายนี้นะแทบได้ว่าไม่ยอมวิ่งเลยครับ ถนนสายนี้นะ สวัสดีครับ ตอนนี้มีคนเข้ากล้องแล้วด้วย นะเยอะเลยครับ ตอนนี้คือ โอ้โห ติดเป็นติดครับเล่นถูกเวลาครับอันนี้คือเวลาช่วง บ่าย 4 โมงเย็นนะครับแดดเริ่มอ่อนแล้วนะครับเล่นสนุกนะไม่ร้อนมากครับ ยังไงเชิญชวนอีกครั้งครับทุกคนมาเล่นน้ำด้วยกันนะตอนนี้กำลังสนุกมากครับคนเพียบนะครับตอนนี้สมาชิกเหลือแค่ผมกับน้องจีโน่แล้วครับตอนนี้ น้องจีโน่พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
โอเคจีโน่พร้อมเล่นน้ำต่อครับ
มา
มามาเลยครับไปด้วยครับ
ส วัสดีครับผม
ครับ
กูมาอยู่ไหนกู
มาได้โดนแล้ว ที่หามือแล้ว
สวัสดีครับโอ้ยยืนผ่านเลย
ครับ อันนี้พระเอกหนังครับพระเอกหนังของผมครับ
ไปไทย
แจน
พี่เจนนี่บอกแอนโฟมี่บอก ก็แต่ก่อน นึก คือไงเนาะ
ใหญ่แล้วใหญ่แล้ว
แต่ก่อนนิดหน่อยเนาะ
โอ้ยมันใหญ่เลยนี่หม้อสองแล้ว
เมื่อสองเรา แต่ก่อนจำได้ปะ จำไว้เอาแต่ก่อน
จำได้ยุ่นได้ยุ่
ให้ผ้าไปให้จุมนุษย์สั่ง
แม่น
พอไปส่งยวนบ้านเจ๊ตือ ตอนท้ายรถไปอยู่จำไม่ได้ต้อง
เอามา ผ่านด่านตรวจก่อนก่อนที่ไปด่านตรวจใหญ่ขอด่านตรวจเล็กก่อน
โล่งมาก
ก็น่าจะนะ น้ำนะครับน้ำนะครับ ร้านโน้นน้ำเนี่ย ไปคนดีๆ
โดนจมูกเข้าเลย
เออ โดนจมูกเลย
ยืดแต่น้ำผู้ใหญ่ด้วย
เออเอา
นั่นน่ะ
ไปน้ำเขาแล้วนะ
ครูมาอยู่ค่ะแล้วรีบ
โดนแล้วเต็มเต็ม เอาอีกคันนึงอีกคันนึงโอ้ยไม่ทันแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไงมาอีกแล้ว
เอาหน่อยเอาหน่อยคันนี้ ไม่ทันไม่ทัน เอามาเอาอีก
ล้างรถให้เขาหน่อยไหมครู <laughs> ล้างรถให้เขาหน่อยไหมครู
ล้างรถล้างรถ รถน้ำรถน้ำจีโน่อย่าไปใกล้รถนะ น้ำเข้า น้ำเย็นบอก พูดน้ำเย็นนั่งหนาด้วยครับเนี่ยน้ำเย็น
ไอ้ยังอ่ะ
สุดท้าย ตายแล้ว
สุดท้ายจริงๆ
ท้ายเหรอ
สุดท้ายแล้ว
โอ้ยกำลังมา โอ้ยกำลังมาว่ะท่านนี่ตายแล้วคนกำลังเข้า กำลังเข้าแล้ว โอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วคือไอ้หน้าเย็นนะ เอามาข้างคนกันหน่อย เอา ขาแข้งเด้อขาแข้งเป็นไงครับบอลลีน้ำเงินบ่ ตามอย่างเดียว
จีน่า อุ้ย
บ๊ายบายครับพ่อแล้ว ไปม้วนครับทั้ง